สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะชวนมารดน้ำผักคะน้ากันนะคะ ผักคะน้าเราตัดไปกินหมดแล้วนะคะ ทุกคนแต่ทีนี้เราใช้วิธีการตัดไม่ใช่ถอนรากนะคะ เพราะฉะนั้นคะน้าก็จะงอกมาให้เราในชุดใหม่อยู่แล้วค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะ ก็จะเป็นคะน้าที่ เขาแตกยอดออกมาด้านข้างนะคะ นี่คือร่องรอยการตัดนะทุกคน เนี่ยแล้วเขาก็แตกยอดซ้ายแตกบางต้นเนี่ยแตกยอดซ้ายขวาเลยเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ ตัดตรงกลางนี้แตกยอดซ้ายแตกยอดขวาออกมาอย่างนี้เลยอะทุกคนคือทุกต้นเลยอะนะคะบางต้นเขาก็แตกยอดเดียว บางต้นเขาก็ออกมา2ยอดนะคะ นี่แหละค่ะ นี่เห็นไหมจะทำให้เราเก็บคะน้ากินได้หลายรอบเลยทีเดียวนะคะต่ายนะชอบกินผักคะน้านะ นี่ค่ะ วันนี้เราจะมารดน้ำบำรุงนะคะ สิ่งที่ต่ายจะใช้นะคะ ทุกคนก็ไม่ใช่ของหายากอะไรนะคะ อย่างแรกเลยจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว อันนี้มีติดสวนประจำแน่นอนนะคะ อย่างต่อมาก็คือนี่เลยนะคะ ผงชูรสนะคะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เพื่อนๆถ้าไม่มีน้ำหมักจุลินทรีย์อะไรเลยเนี่ย อย่าลืมนะคะ ผงชูรสช่วยได้นะคะ ทุกคน นะคะ พืชผักเขาชอบนะคะ ทุกคน แต่เตรียมน้ำลงในบัวรดน้ำแล้วเรียบร้อยนะคะ ผงชูรส1บัวนะแต่ใช้ผงชูรสครึ่งช้อน นี่ค่ะ ครึ่งช้อนนะ ใส่ลงไปเลย คนๆเขาหน่อย เขาละลายเร็วค่ะ ผงชูรสนะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะเขย่าก่อนใช้ทุกครั้ง เร่งดอกเร่งผลเร่งการเจริญเติบโตคะน้าไม่มีดอกไม่มีผลแต่ก็ใช้ได้เพราะเป็นการบำรุงต้นช่วยให้พืชผักใบเขียวกรอบมีความแข็งแรงแล้วก็เป็นการบำรุงดินไปในตัวด้วยกะกะเอานะคะ นี่ประมาณนี้ แต่ละอย่างที่เราใช้เราจะใช้ไม่ได้เยอะนะคะทำให้เราสามารถใช้ได้อย่างสม่ำเสมอถ้าเราใช้ทีเดียวตุ้มเยอะไปทีเดียวพืชผักก็มีโอกาสช็อกหรือว่าน็อกฮอร์โมนได้นะคะก็เหมือนน็อกปุ๋ยช็อกปุ๋ยประมาณนี้นะคะเอาละค่ะคนๆให้ทุกอย่างเข้ากันเราก็ราดรดไปได้เลยนะคะผักคะน้าของเราค่ะ โอ้ยวัชพืชนี่คือขึ้นเร็วมากๆเลยนะทุกคน หลายคนนะคะมีคำถามว่าการราดรดผักเนี่ยควรจะรดตอนเช้าหรือตอนเย็นนะคะคำตอบก็คือ จะรดเช้าหรือว่ารดเย็นก็ได้ค่ะทุกคน แล้วหลายๆคนมีคำถามว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยใช้เช้าหรือใช้เย็นใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเหมือนกัน เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขามีความสามารถพิเศษตรงที่ว่าไม่มีแสงแดดเขาก็ทำงานได้ดีนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ชวนเพื่อนๆมารดน้ำผักคะน้านะคะคะน้าที่ปลูกอยู่ในแปลงนะคะ เก็บกินไปหมดแล้วหญ้าอาจจะรกหน่อยนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอชุดใหม่ออกมาต่ายก็จะมาถ่ายอัปเดตให้ชมกันค่ะ เวลานี้เย็นแล้วนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ